ใครตั้งรักหัวใจรับความผิดหวังบ่ทันคำว่าดินซับแห้งเด้อเคยฟังจากอายเท่านั้นเพื่อใจวาดฝันจนมาเจ็บในวันนี้จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตาที่โอ้ยหอมกาเด้ที่จะสวัสดีค่ะพี่น้องสบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะสบายดีค่ะสบายดีสุขุสุขคนนะคะว่าสิอยู่ทางใดค่ะขณะนี้เราจะลงไปดำนา
สวัสดีตอนเช้าเจ้าค่ะสวัสดีเสียงก็ไปหมดแล้วเจ้าค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นางเอกใบหยกนะคะลูกคอใบหยกมันจากสั่นปะห้าสิบปลายหรือเจ็ดสิบปะจำไม่ได้แหละเคยขึ้นไปกินอยู่
เดพูดเดพูด
ลูกคอเก้าชั้นนะคะ
เออ
วันนี้มาได้เสื้อคู่นะคะนี่พี่น้องคะเมื่อนี้คนดีจะไปดำนานะคะ <laughs> คนดีมันไปเฮ็ดบุญดีอยู่ใส่ดอกค่ะช่วงนี้เป็นช่วงดำนาก็ที
คน คนดี คนดีเป็นชาวนาก็ได้
เออก็เป็นชาวนานะคะ
ชาวนาแบบผู้ดีผู้ด
เดี๋ยวี
ตรงไหนก็ตรงนี้แหละอ๋อ
ปี ตรงไหนไหนไหนก็ดีอยู่กระสางไว้หลายอยู่เออ
น้ำแห้งอยู่
ก็ถ้าตายไปมีแต่ความดีแต่ติดโตไปเอ้ยแล้วก็เฮ้ยสุภาษิตเฮ้ยอยู่ให้สร้างความดีนี้ผลคิดฮอดแม่นบ่
เนาะ
อยู่ให้สร้างความดีนี้ก็ผลคิดฮอดอย่างที่เฮามักว่าหั่นนะแล้วก็
เฮ้ยมื้ออื่นว่างไปนี่เลยนะ
ไปใส่
จะมึงจะไปไหนเลยวันเนี้ย
อื่นสิไปใส่
สีจะว่างไหมเนี่ยไปรดน้ำมนต์กูยังฝันอยู่อ่ะ
รถอยู่ใส่
ฝันเรื่องเดิมน่ะ
วัดเด้อ
กูก็ไม่เข้าใจอ่ะวัดป่าวัด
ก็ไปก็อยากไปเหมือนกันไอ้สีพาไป
รดน้ำมนต์อีสีนะมันอยากพูดจะไปตั้งดนแล้ว
อืม
มันก็บอกไปจะเที่ย
ไอ้สีพาไปสู้เด้อไอ้ขอเป็นแรงใจให้ต้องสู้ถึงจะชนะเท่านั้นนะคะ
กำลังลงทุ่ง ตื่นมาก็แล้วให้หนึ่งแล้วนะคะ
<laughs> แต่กล้าก็เหลือมาหลายป้าคนดำนาหลายคือเก่านะคะครอบครัวใหญ่ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องเออยามกินกระมวลยามเห็ดกระมวลยามเห็ดกระแซวแซวแป๊บเดียวก็แล้วยามกินกระแซวแซวแป๊บเดียวก็เบิด
เมื่อยอยู่ไหน
แต่บ่ไหวคนซื้อนี่แหละค่ะ
โคพอ
ทุ่งนาแดนนี้ช่างมีความหมาย
ยังหลาย ปุ๊บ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 
ป้า
ปี๊บ
ฝนสิบ่มีอะไรเบิ่งพยากรณ์เป็นอาทิตย์ก็ยังบ่มีฝนแต่มันสิแห้งพอดีได้ถากก้ายาว ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันก็โซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนจะไปเสียบเลย
จะได้เจ็บ
ไร กา เปรียบชีวิต คนดังดังคืนน้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลง ช่วงดี ช่วงอับ ช่างมัน ทำเจ้าหรือคิดไว้ ให้เป็น สามสิบหรือคิดว่า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ ต้องสู้ ชนะ โอ้เป็นตาดำอ่อนอยู่สาอยู่นี่นะ เบิ่งบัตรก้อนกี่ไทยคือเป็นตาดำอ่อน
จูบเด้ จูบน้ำลายนี่
บรรยากาศดำนาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เสียบลงรถแล้วให้ล่มนะ คนงานหลายคนขาดบ่ทันละจ้า ป้าคนงานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคนจ้ะ ถอดออกถอดเข่าลมมันบ่มีพอได้นั่งแล้วก็ใส่คือเก่านั่นล่ะ
น้ำมาเสีย
ลุยค่ะลุยค่ะคนงานสับปะรดที่ให้เดียวแล้วก็แป๊บเดียวก็แล้วนะคะ สั่นจ้างคนงานก็ได้
ลุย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 
สิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคนสิบสามคน
มือนี้พิเศษกว่าทุกๆมือ เอาร้านเคยมา
มาดับให้ดำบนแข็งในเด้อหลานเขยเด้อเออเพื่อนแห่งผู้อยากดำหน้าแข็งนั่น
มาทดลอง เอาร้านเคยมาทดลองนะแข่ง
หมูอยากดำหน้าอ่อนพออยากดำหน้าแข็ง
เพิ่นกันสลาดเด้มามือสุดท้ายถ้ามัน ถ้ามันดำหน้าลายก็คือเสียนี่ มันนี่มือสุดท้าย
สุดท้ายเพราะว่าก้ามันบ่มเนี่ยก้าพันใหญ่ก้าพันยาวพี่น้อง
กล้าเบิร์ดพี่น้องน้ำกับเบิร์ดพอดีละพอดีละแค่
แม่น เพิ่นก็สิได้มารอบเช้าได้รอบบ่ายก็สิได้แล่นคลาดไปบ้านดงคือเก่าแหละค่ะ แม่นนาฝึกพันได้แล้วนะคะ
ยังบ่ทันปะบ่
จักว่าสิไปอยู่ ได้ข่าวมาแล้วมีหมอลำเลือง <laughs> เฮ้ยลำเลืองยังไม่ได้เบิดแต่เขาจ้างต่อเรื่อยๆเด้อเฮ้ย เออ
คณะเก่านะเจ๊
คณะเก่าอีกแล้ว
ขายดีเนาะปีนี้นะมาโด่งดังแถวนี้
คันมัน คันนี้มาแล้วเขาจ้างต่อนะจ้างต่อแบบว่า
เฮ้ย
คันจ้างต่อเขาต่อราคาได้เด้ มันมันบ่ได้แบบว่าเขาบ่ได้ไปแล้วเขาบ่ได้กลับมาเด้เขาไปเรื่อยๆนะมันสิราคามันสิต่อลงได้เรื่อยๆ
ได้ไม่ห่มก็ห่ม
จ้างกับพ่อจ้างแล้วพี่น้องเอ้ยราคาก็แปดล้านเป็นเงินบาทก็อยู่หมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดนี่นะ
มันโดง
ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดค่าหมอลำนะพี่น้อง ก็ ขนาดก็บ่ได้ใหญ่ดอก
อืมแล้วนกคูแล้วก็มาบ่
คนบ้านดงนะบ่ฮู้ว่ามีหมอลำบ้านดง <laughs> คนเป็นบ้านดงบ่ฮู้
คนมาดงดำนาอย่างเดียว
บ่
อุ้ยให้นี่อ่อนอยู่เด้อ
อ่อนว่าเห็นตอนไทยเป็นตาอ่อนก่อยว่า
อ่อนจะว่ายอดเคยไหมเนาะปัก
กะจังว่าอยู่เขาว่าให้เทิงน่ะก็อ่อนอ่อนต้อนรับเคยใหม่ติคะ
แม่ บ่ต้องเมื่อเด้อบัดดับอยู่ที่
<laughs>
ไปกระสู่สู่เฮ้ยได้กระต่ายนี่จ้ะ
อ้าว
หนาว
โอ้ยผู้ใดสิตายแล้วข้าวไหม้ก็บ่ทันได้กิน
ประช่างว่า เอ้า
น้องอีกแล้ว
อยู่เด้อ พอมีแห้งใจสู้
น้องไอ้น้องเขาตายนี่จ้ะ มันเพิ่มคนเลยได้กระต่ายนี่จ้ะ
โอ้ยสิภาพไปใส่
สิริคนก็ได้นอน
มาได้ครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีซ้ำ
สวัสดีพี่น้อง
ว่า อำมาลาจะอยู่เป็นอมตะพันปีพุ่น อืม
ขนาดอำมาลานั่งสมควรตายนั่งยังอยู่สม
อืม
จักรอบ
หาหารอบแล้วเหลืออีกสี่
เขาซ่าทลายรอบว่านั่งสิตายนั่งก็ยังบ่ตาย
อดเอาเฮ้ยว่าจะต้องเอากระต่ายนี่จ๋า
บ่แม่นเราตายสี่รอบยังเหลืออีกห้า
เหลือหาบ่
ปวดแข้งปวดขาเว้ย
เออนึกว่าเหลือสี่
ใช่แม่น
นางมันเป็นแมวเก้าชีวิตเฮ้ย
ยังเหลือหกยังเหลือหก
บ่มีเพิ่นเอยังเฮ็ดให้นางได้
เออแม่น ยังเหลืออยู่
อีหยังอู้
รอบ
จักว่าอีหยัง
ยังเหลืออยู่หาชีพ
เจ๊ว่าหิวน้ำเลย
ได้
เดี๋ยวใช้ไทยแอนช่วยไม่แปลน
ใครเคย
ไถนาให้นั่น
จักว่าอ้อมอ้อนล่มเพียงหัวเข้าเลยว่าจัก
<laughs> เออ จักว่าอ้อนมาจักดี
ใครอยู่ก็มันสิอ่อนอย่าไทยห้ามนั่นติ
<laughs> ไถห้ามปักกับบ่ลงเธอ
ห่วย คันปานนั่นก็ไทยเองดำเองก็เด้อ
เกิดว่าไทยปานนั้นบ่
เออปริยาคิง
แต่ว่าหลายจ่อยมันแห้งแดด
สิแล้วไว้ดอกอากาศทั้งเทิงคนลงมาเบิดแล้วบ่ มีสำนีประกัน
อยู่เทิงก็อย่างนี้
เออทั้งเทิงยังไม่ได้เอาลงมาแม่นติ
ยังเหลือสองให้สามให้
สอง
โอ้อยู่เทิงเหลือแต่หกสิบก็มาผู้
มันบ่ได้เปลืองปานนั้นให้หนึ่งนะ
ยังได้อีกสองสามให้ผู้
ให้หนึ่งนะบ่ฮอดสิบ
ไถเลยค่ะ
ลงสิบกว่ามา
ปรี
กาน้อยบ่เปลือง
ยังบ่ยัง มันยังหมด
กล้าน้อยบ่เปลือง
ตัวดำกับชุมเจ้าทั้งก็แล้วเมื่อวานนี้
ให้เดียวดำซ้
<laughs> กล้าพวกเพิ่นกับลกย้อนน่ะแล้วรับแล้วลกยาก
ลกยาก
กล้าอยู่นี่ลกม่วนกระดอลกพวดพวด สองสองสามบาทได้หมัดสองสามบาทได้หมัดเลย
มันจะบ่โพด
ลกทีละตาเนาะ
จะลกเป็นดอก
กระเจาะซ้ายกระเจาะขวา
ไปลกน้ำลกกูได้ทั้งโต ไปไทยได้ออก
ทางด้านเมื่อยบ่เนาะอยากได้คนงานว่าทางนี้คนงานคือมาล้นให้ล้นคันแท้ นะ วันเอ้ยเมื่อยบ่ อย่าเลี้ยวดุไรเด้อ ตั้งใจดำเนี่ยอย่าเลี้ยวดุลาย <laughs> เมื่อยสักกะสิเมื่อตัว ฉันรู้ว่าเธอพื้นฐานดี
ำว้า มาจองเคยใหม่เด้อ
เออจองเคยใหม่นะไปลงเคยใหม่นี่กับไพ่ใหม่นี่นั่น
เคยใหม่ไปให้กกหน้าอ่อนแท้
จองไปซอยเลยเคยใหม่กับไพ่ใหม่นี่นะ
กบนาอ่อนมาอยู่นาแข็ง
เอาเมื่อวานไม่ด่าคอยไว้ทางแล้วแพ้ไปใส่เห็นอยู่
เอ้ยไข่แมงดาเฮ้ย
เอ๊ะทางเงิน
หันได้เผาไก่
รถไถขับไปประมาณไปแล้ว เอาเอา เห็ดยังเถ่า
โอ้มันข่าวกับลาน
มึงสิเอาสิซอยร้านเคยปะนั่น ระวังต่อฟังดินว่าสั่น
ว่างกับดักกับดักลานเคยอีกแล้ว ต่อพังดิบ
<laughs> มีต่อฟังดินเด้อ เอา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 พอเฒ่าก็ลูกเคยร้านเคย พอเฒ่าก็ร้านเคยเฮ็ดหยังได้อย่าบ่หือ เอาหัวสุกกันแล้วพอเฒ่าก็ร้านเคย พอเฒ่าคำบอน บ่ได้อ้ายครับบอนได้บ่อ้าย
ไม่ได้
อ่ะพอเฒ่าติด อันนั้นว่าพอเฒ่าบ่สตาร์ท
มันไหล
โอ้
มันคือ
มันสิตัดมันเฮ็ดหยังได้ดีนะ
บ่เขาเอาตัวนี้บ่ แบ่งซีดกัน
<laughs> แบ่งซีด เอาไปสตาร์ทเครื่องไหม
ว่าพอดีแค่ออกบ่เคยติดรถจักรรถไถ ครับเป็นอยู่
ขับเป็นบ่เคยติด กูบ่ติดเป็นบ่เคยขับ
เหนียวตาเจ้าค่ะน่ะอีสอง
มื้อนี้ก็สิแล้วแต่แต่รอบเช้าแหละ เอาไปลุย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 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อวยระรง
มากันมากัน
ฮะ เอาไว้ดีบ่ กำลังไถนาเคยใหม่กำลังไถนาจ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเมื่อยเนี่ยพี่น้องก็สัตว์กระเสด็จอำลาพาจากแล้วนะคะสิลุยนาต่อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะเท่า
สวัสดีจ้าค่ะ เป็นกำลังใจให้ดีนะจ้า
<laughs> ใส่เสื้อคนแต่ก็ดูดีนะใส่เสื้อคนดีน่ะมันสวยดี
สวยดีปะ
อืมงามดีฉันว่าผ้าก็ใส่สบายพร้อม